สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง เครื่องเป่าโลหะหรือเครื่องลมทองเหลืองค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวกานต์กนิษฐ์ คุ้มอักษรเลขที่ 3 ม.4/2 2. นางสาวปิยพรเชื้อตายเลขที่ 6 ม.4/2 3. นางสาวลภรดามีเพียรเลขที่ 9 ม.4/2 4. นางสาววีดินแก้วใสเลขที่ 10 ม.4/2 5. นางสาวเกณิกาวงศ์พังงานเลขที่ 29 ม.4/2 6. นางสาวณัชยาดีมีเลขที่ 30 ม.4/2 7. นางสาวณัฏฐนิช เหราเลขที่ 32 ม.4/2 8. นางสาวชนกวนันท์มงคลเสถียรเลขที่ 34 ม.4/2 ค่ะ
เครื่องเป่าโลหะหรือเครื่องลมทองเหลือง มีภาษาอังกฤษชื่อว่า Brass Instrument โดยเครื่องดนตรีประเภทนี้มีส่วนประกอบสำคัญคือ ท่อลมที่ทำมาจากโลหะที่มีขนาดแตกต่างกัน เมื่อเราเป่าลมเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ริมฝีปากผ่านเข้าไปในกำพวด และเครื่องดนตรีที่อยู่ในประเภทนี้ก็มีดังนี้ค่ะ
1. ทรัมเป็ตนะคะ จะมีลักษณะปลายบานคล้ายรูปถ้วย มีลูกสูบ3สูบสำหรับเปลี่ยนความยาวของท่อลม จะมีเสียงที่มีพลังและเจิดจ้าค่ะ 2. คอร์เน็ตนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับทรัมเป็ตเลยค่ะ แต่ว่าลำตัวจะสั้นกว่า เสียงจะมีความนุ่มนวลและกลมกล่อมค่ะ
3. ทูบา มีระดับเสียงต่ำ พัฒนามาจากการเป่าเขาสัตว์และสังข์ มีลูกสูบ 3-4 สูบ 4. ยูโฟเนียม ทั่วไปแล้วจะมีลักษณะเหมือนเครื่องลมทองเหลืองอื่น ๆ มีเสียงนุ่มนวล ทุ้มลึก สามารถเล่นระดับเสียงต่ำได้ดี
เครื่องลมทองเหลืองอันดับที่ 5 นะคะ ก็คือซูซาโฟน ซูซาโฟนเนี่ยเป็นเครื่องลมทองเหลืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีลำตัวม้วน แล้วก็จะมีเสียงเหมือนกับทูบา ก็คือเสียงต่ำทุ้มนะคะ
ต่อมาเครื่องเป่าลมลำดับที่ 6 นะคะ บิวเกิล เป็นเครื่องเป่าลมที่ไม่มีลูกสูบ เป่าโดยใช้กำพวด สามารถเป่าได้ 8 เสียงค่ะ
7. เฟรนช์ฮอร์น พัฒนามาจากการเป่าเขาสัตว์ เสียงมีความโปร่ง เบา นุ่มนวล และกังวาน
8 นะคะ ทรอมโบน มีคันชักโค้งเป็นตัว U มี 7 ตำแหน่งการเล่นเสียง ซึ่งให้ระดับเสียงที่แตกต่างกันค่ะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ